ในทุกๆวันที่เราถ่าย SIAM SQUARE เราต้องวางแผนอย่างละเอียดมากๆ
มันไม่มีใครสามารถปิด SIAM SQUARE เพื่อถ่ายทำได้
เหมือนเราใช้ทุกมุมของ SIAM SQUARE จริงๆ
ไม่น่ามีอะไรยากกว่านี้แล้วนะ
เรื่องเนี้ยกูแทบจะจัดไฟด้วยไฟแช็กอยู่ละชีวิตนี้กูก็คงไม่ใช้โทรศัพท์ถ่ายหนังเรื่องไหนอีกแล้ว
SIAM SQUARE ของเด็กยุคนี้มันเต็มไปด้วยกิจกรรมที่หลากหลายมาก สามารถปิดถนนแล้วจัดกิจกรรมตรงกลางถนนได้ด้วย ซึ่งสมัยก่อนมันไม่มี มันมีทั้งดนตรีศิลปะ วัฒนธรรม คือมันเหมือนมันรวมทุกอย่างของเด็กวัยรุ่นอยู่ที่นั่นอ่ะ มันจะเป็นเหมือนเราใช้ทุกมุมของ SIAM SQUARE จริงๆ แล้วบทอ่ะมันต้องการสิ่งนั้น เราต้องการสื่อถึงความเป็นเด็กวัยรุ่นยุคนี้ของสถานที่นี้ เป็นความโชคดีมากที่ SIAM SQUARE มาสนับสนุนซีรีส์เรื่องนี้ อยากจะมาถ่ายทอดความ trendy ความ in trend ของเด็กยุคนี้ด้วยกัน
แต่ว่าในแง่การถ่ายทำมันไม่มีใครสามารถปิด SIAM SQUARE เพื่อถ่ายทำได้เหมือนเราต้องปรับรูปแบบกองถ่ายให้มัน blend in ไปกับสถานที่เลือกเวลาที่คนมันน้อยกล้องอุปกรณ์มันจะปรับยังไงให้มันถ่ายทำได้ในกองที่เล็กเราก็เลยแบบว่าเลือกกันว่าใช้มือถือถ่ายไปเลยละกัน
โทรศัพท์ก็เป็นเครื่องมือสำคัญที่เด็กยุคใหม่ treat เป็นเหมือนร่างกายอีกชิ้นหนึ่งไปแล้วอะถ้ามันไม่ใช่โปรเจกต์เจลบอยอะมันอาจจะหาไอเดียที่ถ่ายหนังโทรศัพท์แบบยาก
เพราะมันตรงกับเรื่องนี้สัสๆมันเป็นโทรศัพท์ culture เว้ย